สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ อันนี้ก็เป็น สับปะรดสีนะคะ ที่ชื่อว่ากิเลน กิเลนแดงนะคะ ใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่เนาะ อันนี้ก็เป็นของน้าเล็กนะคะ ปลูกไว้ต้นใหญ่มาก อยู่ดีๆแตกหน่อขึ้นมาและต้นเก่าเน่าเฉยเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าหอยทากเจาะหรือเปล่า นี่ค่ะ ก็เลยได้แต่หน่อเล็กมานะคะ สามหน่อนะคะ ตอนนี้ก็ ดินไม่ไม่สมบูรณ์เลย ดินแฉะนะคะ ดินแฉะ ดินแฉะ ดินชื้น ฝนตกเยอะจัด อันนี้ก็จะปลูกรวมกันเลยนะคะ สามหน่อเลยนะคะ เขาจะได้แข่งกันโตไวๆได้เปล่าเอ่ย เดี๋ยว เอาออกก่อนดีกว่าเนาะ ใส่ให้เต็มแล้วใช้ปักชำเอาดีกว่า เพราะว่าดินเละนะคะ ดินเละดินแฉะเพราะฝนตก ตกหนักมากวันนี้ นี่ค่ะ แล้วก็จะกดลงไปเลยนะคะ แล้วก็กดโคน ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ นี่ อันนี้ก็จำเป็นจริงๆ พอดินแฉะแล้วก็แยกหน่อออกมาแล้วนะคะ นี่ อันนี้เราก็กดให้แน่นๆนะคะ ไม่แน่คืนนี้ฝนอาจจะตกลงมาอีกนะคะ พอดูคว้าแล้ว ยังเยิ้มอยู่เลยนะคะ ไม่รู้ว่าหมดฝนเที่ยวนี้ จะมีต่ออีกหรือเปล่า นี่เสร็จแล้วค่ะ ก็ สามหน่อในกระถางเดียวกันเลยนะคะ นี่ก็คือ สับปะรดสี ที่ชื่อว่า กิเลน กิเลนแดงหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยว รอนาเล็กเข้ามาคอมเมนต์นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ